สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่ม สิบเจ็ด นะครับ จะมาพูดเรื่องไข้หวัดใหญ่กันนะครับ จะมีสมาชิกดังนี้ครับ นายมนตรีวรรณพงศ์นะครับ และนายธรรมรักษ์บำรุงธรรม แล้วก็กับผมนายนนท์ชัยเยสุดและนายสุธานนท์ชัยมูลนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่ติดเชื้อทางเดินหายใจที่เกิดจากเชื้อไวรัส ซึ่งแพร่กระจายได้ทั่วโลก เชื้อไวรัสสามารถติดต่อได้โดยการหายใจ เอาละอองฝอยหรือในอากาศที่มีอนุภาคของไวรัสเข้าสู่ทางเดินหายใจนะครับ จากจมูกไปสู่คอ ปอด ทำให้เกิดอาการของของไข้หวัดใหญ่ในระดับต่างๆ ซึ่งอาจมีความรุนแรง ตั้งแต่เล็กน้อยจนไปถึงการเกิดสภาวะแทรกซ้อนรุนแรงถึงชีวิตถึงขั้นเสียชีวิตครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับสาเหตุและการแพร่กระจายการรักษา การป้องกันและปฏิบัติตัวในโรคไข้หวัดใหญ่ และเพื่อสามารถไปประยุกต์ให้บริการทางเภสัชกรรมและแก่ผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ สามารถสามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อให้ป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ครับ
ขอบเขตการศึกษา พื้นที่การศึกษาประเทศไทย ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา รายงานจำนวนผู้ป่วยยืนยันผู้เสียชีวิต ระยะเวลาเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิธีการรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลที่ต้องการศึกษาจากแหล่งข้อมูล จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเพื่อนำมาศึกษาและวิเคราะห์เชิงสถิติ แยกประเภทข้อมูล แยกข้อมูลออกเป็น สาม ประเภท คือ เวลา จำนวนผู้ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ และจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ วิเคราะห์และสรุปผล วิเคราะห์และสรุปสรุปผล นำข้อมูลที่ได้มาจากการทำวิเคราะห์และสรุปผลครับ
วิเคราะห์ค่าพารามิเตอร์นะครับ ก็จะเห็นตารางสีน้ำเงินตามดังที่สไลด์นะครับ ก็คือตารางจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของประเทศไทยนะครับ การประมาณค่าพารามิเตอร์นะครับ ก็คือ หนึ่งจำนวนผู้ป่วยค่าเฉลี่ยก็คือ สามแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสี่จุดสามสาม ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกสี่ จำนวนข้อมูล สิบห้า ครับ ค่าอัลฟาที่ใช้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ แล้วก็การแจกแจงเป็นการแจกแจงแบบปกติโดยใช้ n น้อยกว่า สามสิบ นะครับ แล้วก็จะคำนวณแล้วก็ได้ค่ามาก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่สี่ และ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามจุดสองห้า นะครับ การวิเคราะห์ค่าพารามิเตอร์ สอง ผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือ สิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดแปด บวกลบ อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เก้าจุดแปด จำนวนข้อมูล สิบห้า นะครับ อัลฟาที่ใช้ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า อ่าเราก็จะคำนวณตามสูตรแล้วก็ได้ค่ามาก็คือ เก้าจุดสามเจ็ด และ ยี่สิบจุดสองสาม ครับ
สรุปผล ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีอัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ป่วยทั้งหมด การรักษาอย่างรวดเร็ว การฉีดวัคซีน และมาตรฐานการป้องกันที่เข้มงวด ส่งผลให้การควบคุมและรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการล้างมือ สวมหน้ากาก ล้วนมีส่วนช่วยลดการแพร่ระบาดและลดอัตราการเสียชีวิต แม้ว่าจำนวนผู้ป่วยจะมาก แต่การจัดการที่ดีทำให้ผลลัพธ์ออกมาในทางที่ดี และสามารถควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ